เวลาขับรถไม่ได้ผ่าน เวลาขับรถไม่ได้ผ่าน
ขอบคุณครับ
มันจะเป็นเส้นของ
ขอบคุณครับ
เส้นก็ไม่ถึง
อร่อย
วันนี้ทีมงานที่
ฮะ
ให้บริการทุกท่านบนขบวนรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมผกรนะครับพนักงาน ควบคุมยานพาหนะพนักงานขับรถนะครับ
ไปหา
รวมถึง
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
พี่เจ้าหน้าที่
อร่อยอ่ะยี่ห้ออะไรอร่อย
รักษารถนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ห้ามล้อนะครับ
ครับ
ทีมจากพี่ๆจาก การโดยสารนะครับและการประชาสัมพันธ์ของการรถไฟประเทศไทยนะครับรวมถึงทีมงานการบริการของการรถไฟประเทศไทยนะครับเรายินดีที่จะดูแลทุกท่านเลยตลอดสองวันหนึ่งคืนที่ที่เราจะเดินทางนี้นะครับ แล้วก็ใน
ไม่เอาไม่ทำคอ
วันนี้นะครับนอกจาก พวกเราแล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนไปจะมีหน่วยงานที่สนับสนุนหลายหน่วยงานแล้วก็